เลย <laughs> เอาจริงๆฝั่งเขาก็ยังไม่ตรงเลย เออ ไม่เห็นตรงกันเลย ปากเอกเนี่ยเขายังไม่ตรงเขาบอกไม่แน่ใจเขาว่างั้นเออไม่มั่นใจอีกแล้วเพราะมันผ่านมานานแล้วไง พอไปขึ้นข้างบนเขาก็พูดไปอีกอย่างหนึ่ง เออแล้วก็ให้สัมภาษณ์ก็อีกอีกอย่างนะ เออให้สัมภาษณ์ก็อีกอย่างหนึ่ง เออขึ้นข้างบนก็อีกอย่างหนึ่ง อ่าพระก็เหมือนกัน พระเวลาให้สัมภาษณ์ก็ประมาณนี้ เออแต่ขึ้นข้างบนเนี่ยแอดไม่รู้ตรงนั้นแอดไม่รู้นะ แต่ละหลายคนที่เป็นอยู่ฝั่งเขาเนี่ยเราถามเขามาหมดแล้วปากเอกเนี่ย <laughs> เออพอตอนหลังนี่เขาก็ออกจากฝั่งนู้นมามาอยู่ฝั่งนี้ไงเออมาออกมาอยู่กลางๆว่างั้นเถอะเออพออยู่กลางแล้วก็ได้ไทยเราก็ได้ทีเราก็ไปถามเลยนะตีสนิทไปถามเลยว่าเออ เออให้การแบบไหนขึ้นไปข้างบนแล้วให้การยังไง เออแล้วก็อีตอนอีตอนให้เป็นพยานอ่าในการบันทึกอยู่ข้างล่างเนี่ยให้ยังไงเออถามอย่างเงี้ยแล้วเวลาขึ้นไปข้างบนน่ะ เหมือนกันไหมเขาบอกเขาไม่ได้ดูหรอกว่าว่าให้การครั้งแรกจำไม่ได้ว่าคืออะไรแต่ว่าเขาก็จำภาพรวมคร่าวๆอ่ะเอาแบบคร่าวๆอ่ะนะ ว่า อ่าเขาคิดเห็นยังไงเขาก็พูดไปตามนั้นเลย มันอาจจะไม่ได้เป๊ะๆทุกคำหรอก เออมันอาจจะคลาดเคลื่อนบ้างมันมันก็ถึงว่ามันก็ไม่ตรงไงถามว่ามันมีประโยชน์มีผลอะไรแอดว่ามันเรื่องนี้ไม่ค่อยมีผลนะ เออพยานเพราะพยานไม่เห็นไง เอาแค่ไทม์ไลน์ดึงไทม์ไลน์เข้ามาใกล้เคียงให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้คราวนี้มันบิดเบี้ยวแล้วมันเพี้ยน ความเป็นจริงอ่ะ เอฟ ซี พูดง่ายๆอ่ะความเป็นจริงมันก็เลยไม่มีไทม์ไลน์ที่ชัดเจนไง ถูกไหมก็เขาไม่ได้ทำเลยไทม์ไลน์มันก็เลยไม่แม่นไง <laughs> เหมือน make ขึ้นมาเอาพูดคล้ายๆ make ขึ้นมาเออ make ขึ้นมาประมาณการเอาประมาณการแต่ในเอกสารเนี่ยมันไม่ได้ประมาณการเนี่ยไม่ได้เขียนคำว่าประมาณนี้ไม่ได้เขียนเขาระบุเลยลงตรงตัวเลย บอกสิบโมงก็สิบโมงเลย เก้าโมงครึ่งก็เก้าโมงครึ่งเลยเก้าโมงสี่สิบก็เก้าโมงสี่สิบเลยเขาไม่ได้ระบุว่าประมาณนะแต่คำพูดของคนข้างนอกเนี่ยมันจะพูดคำว่าประมาณประมาณเท่านี้เท่านี้นี้จากเท่านี้ไปถึงเท่านี้เห็นไหม มันก็เลยแตกต่างกันมากมายเลย อ่าเอาพูดง่ายๆอ่ะถ้าอย่างนั้นช่างใหญ่เขาไม่หายไปหรอกเจ็ดนาทีเนี่ยถ้าเขาพูดนะตามที่เขาพูดเนี่ยเพราะว่าเขายืดระยะเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงก็มี ยืดระยะไป เออต่างกันไหม ต่างกัน เออรับรองไทม์ไลน์ไม่หายเลยล่ะเพราะมันเฉลี่ยกันไปได้หมดเพราะอะไรเขาไม่ได้ลงตัวเป๊ะๆไงเขาบอกประมาณเอาประมาณนี้คุณจะหายไปได้เจ็ดนาทีได้ไงไม่หาย ไม่หายเลย อืมเพราะมันยืดมาถึงกันอยู่แล้ว แต่แต่ในเอกสารมันไม่ได้สิเอกสารมันลงตัวเป๊ะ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 เลยมันก็หายไง นะตรงนั้นต่างหากบอกไทม์ไลน์ตัวเองเอ่อไม่แม่น บอกว่าไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนู่นนี่นั่น แกก็ไม่ได้รู้หรอกว่าณเวลานั้นเวลาเท่าไหร่อยู่ตรงนี้เวลาเท่าไหร่ใครจะไปจำได้เขาไม่เขาไม่ได้มีมือถือแล้วก็ไม่ได้มีนาฬิกา <laughs> เออ ใช่ไหม เออถ้าเราอย่างเดินไลฟ์ไปเลยเนี่ยโอ้โหไปไหนก็ไลฟ์อยู่ตลอดเวลาโอเคอันนั้นอ่ะมันจะฟ้องเลยล่ะ เออฟ้องในไทม์ไลน์ของ อ่าของคลิปนี่แหละ แต่อันนี้ไม่มันไม่ใช่ไง เขาไม่ได้มีอะไรมาอ้างอิงได้เลยเขาก็ประมาณการเอาทั้งนั้นมันถึงหายไงไทม์ไลน์มันถึงหายไง เนี่ยแค่นี้เอง เอฟ ซี ใช่นางไม่ควรออกมาพูดใช่ไหม ก็ไม่รู้เหมือนกันเขาดิ้นทำไมเออต้องถามว่าเขาดิ้นไปทำไม <laughs> ฮะ เรื่องนี้มันผ่านมาแล้วมันผ่านขั้นตอนแรกมาหมดแล้วตอนนี้มันเข้าสู่ขั้นตอนสองแล้ว อ่าบอกกันสั้นๆเลยอยู่ อ่ามันเข้าสู่ขั้นตอนสองแล้ว เออไม่เกี่ยวกับขั้นตอนแรกนะพยงพยานไม่มีแล้วตอนนี้นะบอกสั้นๆเลยนะว่าไม่มี คุณจะผลักดันพยานยังไงก็ไม่เกี่ยว พยานมันผ่านไปแล้วเออ พูดเพื่ออะไรเพื่อเอาเรตติ้งอ่ะหรือยังไงเอา เอฟ ซี เข้ามา เอฟ ซี ก็จะงงว่าฮะกูจะมาพูดเพื่ออะไรวันนี้เห็นไหม เอฟ ซี ก็งง เออว่าจะมาพูดทำไมวะ <laughs> ไม่มีประโยชน์ ไม่มีประโยชน์กับตรงนี้เลยล่ะเอาพูดง่ายๆ เออเพราะว่าเวลาเขา เออเวลาเขาอุทธรณ์เนี่ย เขาจะอุทธรณ์ คำตัดสินของศาลไทฟง อ่าว่าเขา เขาจะให้แก้ข้อไหนแก้บรรทัดไหน แก้หมวดหมู่ไหนเขาก็จะระบุลงไปรายละเอียดว่าให้เอากลับไปพิจารณาใหม่นู่นนี่นั่นว่าไม่เห็นด้วยนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปเขาแก้แบบนี้ ไม่ใช่ว่า ไปลากเอาพยานมาสอบกันใหม่ไม่ใช่ <laughs> ไม่เกี่ยวเลยนะครับอันไหนอันเก่าก็อยู่อย่างนั้นแหละแล้วก็แล้วกันไป เออ กบเกลื่อนความผิดเหรอลูกป่าโอ้ยังไงยังไงยังไงก็ลูกป่าก็คือทุกลูกป่า มันบิดไปไม่ได้หรอกเพราะมันเข้าสู่กระบวนการไปเหมือนกันอันนั้นน่ะ ยังไงคุณก็ฝืนไม่ได้ ผิดคือผิดนะบิดเบี้ยวยังไงก็บิดเบี้ยวไม่ได้แต่ถามว่าคุณทำอย่างนี้คนก็โยงคนก็ย้อนกลับมา เอ่อมาเรื่องหลัก เออก็มาคุยเรื่องหลักก็จะทิ้งเรื่องตรงนี้ไปเพราะว่าเรื่องนี้มันไม่มีอะไรแล้วไง เพราะ เคสแรกเนี่ยมันเข้าสู่กระบวนการไปแล้ว เออก็รอขึ้นไปข้างบนแล้วก็ตัดสินก็ว่าเสียเท่าไหร่นู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยมันก็แค่นั้นเอง มันไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนแล้วเขาไอ้การอ่ะเคสแรกอ่ะ ถ้าเคสสองก็ว่ากันไป เออแต่เคสแรกเนี่ยคุณก็ว่ากันไป มันเขาตัดสินไปเรียบร้อยว่าคุณต้องเสียประมาณเท่าไหร่เท่านู้นเท่านี้ อ่าใช่ไหม อะไรที่จำเนี่ยก็อาจจะรอลงอาญาแล้วก็ต่อไปคุณก็อาจจะเขาก็เดี๋ยวเขาก็จะไป อ่าว่าจะต้องเสียเท่าไหร่แล้วก็ไปบำเพ็ญประโยชน์กี่วันอ่าก็ว่ากันไปตรงนั้น ไม่เกี่ยวกับไอ้ เอ่ออันนั้นและอันเคสแรกเนี่ย แล้วก็เคสหลักเนี่ย คุณเอามาพูดมันก็ไม่มีผลอะไรแล้วเอาจริงๆมันไม่มีผลจริงๆเพราะว่า มันผ่านไปแล้วไงผ่านขั้นตอนแรกไปแล้วไงอันนี้มันสู่เข้าตอนขั้นตอนที่สองแล้ว เราก็ต้องคุยกัน ขั้นตอนที่สองเราก็ต้องไม่ไม่ยุ่งเกี่ยวเพราะมันอยู่ในเอกสารทั้งหมดเลยพวกเนี้ย เออมันไม่ได้มีเอาข้างนอกเข้าไปใหม่นะไม่มี ไม่มีใครมีด้วยเอาพูดง่ายๆไม่มีใครมีด้วย หลักฐานไม่มีใครมี พูดง่ายๆถ้าจบเรื่องนี้ไปก็ไม่รู้ไปหาหลักฐานจากไหนมามีแต่คำพูด คำพูดนะเพียบเลย เออคำพูดเยอะแต่ว่าหลักฐานมันไม่มีทางด้านนิติวิทยาศาสตร์หรือหลักฐานทั้งภาพทั้งคลิปทั้งอะไรเนี่ย อ่าคลิปเสียงคลิปอะไรมันไม่มีไง จะไปหาที่ไหนมีแต่คำพูด เนี่ยตรงนี้แค่นั้นเอง ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าเอามาพูดเพื่อหาเรตติ้งเหรอ <laughs> เออ หาเรตติ้งเพื่ออะไรก็เราก็ต้องถามใช่ไหมล่ะเออหาเรตติ้งเพื่ออะไรวะ เอองงนะ อืม ใช่ไหมเขาอาจจะเขาอาจจะว่า สร้างความชอบธรรมก็ได้นะ เออ สร้างความชอบธรรมสร้างความว่าตัวเองเนี่ยถูกอย่างงู้นอย่างนี้ ฟังไปฟังมาจริงๆเนี่ยเขาไม่ต้องควรมาเล่าด้วยซ้ำไป เอฟ ซี ถูกไหมเพราะว่าเขาอยู่ในตำแหน่งที่อยู่ในตำแหน่งที่ได้เปรียบ ถูกไหม เออตำแหน่งนั้นน่ะตำแหน่งของเขาเนี่ยได้เปรียบเลยเขาอยู่นิ่งๆชิวๆแบบอยู่เงียบๆแบบเท่ๆเลย เออไม่ต้องไปทำอะไรเลยเฉยๆอันนี้ออกมาแทนที่ฝั่งนู้นเขาจะเป็นคนออกมาพูดนะไม่อะทางนู้นเขาเงียบกริบเลย <laughs> ทางนี้ต่างหากนะดิ้นแบบเสียทรงไปเลย เอฟ ซี นะโอ้โหดิ้นเสียทรงมากอ่ะพูดง่ายๆเสียทรงเสียเส้นเสียเอ็นเลย เออ ไม่รู้จะไปพูดเพื่ออะไรก็มันผ่านไปแล้วอ่ะเออไปพูดทำไม เออใช่ไหม ไม่ควรอ่ะ มันก็ไม่ได้อะไรถามว่าเปลี่ยนแปลงได้ไหมไม่ได้ หาความชอบธรรมก็ไม่ได้มันผ่านมาแล้วทุกอย่าง เออเออ แล้วก็มาบอกว่าโอ้พูดไม่ตรงกันนู่นนี่นั่นเอ้า มันไม่ตรงอยู่แล้วพอผ่านมาปีปีครึ่งนึงมั้ง กว่าจะเอาเรียกขึ้นไปสอบอ่ะ เออแล้วเขาก็ไม่ได้ดูเลยว่าในเอกสารนั้นมันมีเขียนว่ายังไงบ้างเขาไม่ได้สนใจเลยเขาก็ อ่าก็จะมีคนซักถามมีคนถามเขาก็ตอบ เออก็จะมีคนคอยถามอยู่ถามเขาก็ตอบ แค่นั้นเอง เออมันจะมีคนซักถามถามแล้วก็ตอบถามแล้วก็ตอบอยู่งั้นน่ะ คุณก็จดไปสิ เอออันนั้นจดแบบเต็มๆเลยเพราะว่าเสมียนที่นั่นเขาก็เป็นการพิมพ์ดีดอยู่แล้วคุณพูดมาเขาก็พิมพ์ตามเลย เออเขาพิมพ์เร็วปุ๊บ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 เลยล่ะเร็วมาก เนี่ยแหละ เอฟ ซี นะครับแอดพูดได้เลยว่าไม่มีประโยชน์แต่ว่าเขาทำแบบนี้อ่ะทุกคนก็งงเขาอ่ะ อืมเขาไม่แน่นอนจริงๆนะ เอฟ ซี นะเออ ไม่แน่นอน เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงนะครับ อ่า เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอ่ะ <laughs> หลุดอ่ะพูดง่ายหลุดเออหลุดไปแล้ว เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายจริงๆเนี่ยเขาอยู่ในโหมดในโหมดที่พูดง่ายในโหมด ที่ save พลังงานอ่ะพูดง่ายอยู่เฉยๆอ่ะ นะอยู่ต้องอยู่ใน safe mode อยู่ในโซน safe mode ก็คือไม่ได้ใช้พลังงานอะไรมากมายก็ฟังก็ดูเฉยๆแล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไปจนกว่าจะถึงวันนั้นแค่นั้นเอง เขามีแต่มีแต่ไอ มีแต่ได้กับเสมอตัว ถูกไหมได้กับเสมอตัวเท่านั้นเองเขาอะไม่มีเสีย คดีหลักอะนะ ได้ก็คือชนะแพ้ก็เสมอตัว แค่นั้นเอง เออไม่มีเสียเอาพูดง่ายๆอืมแต่เขาก็ดิ้นสุดชีวิตเหมือนกันนะ <laughs> ดิ้นเพื่ออะไรอ่ะถามหน่อยนะครับเออมัน โซเชียลมันช่วยอะไรไม่ได้เลยไม่ว่าจะเป็นอ่าคดี ที่คดีที่ก็ช่วยอะไรไม่ได้คุณไปพูดไปก็เสียหายตัวเองอะไร ถูกไหมอันนี้ก็เหมือนกันคดีหลักนี่ก็เหมือนกันพูดไปก็เสียอีกอะไร เออไม่เห็นมีประโยชน์เพราะมันขึ้นอยู่กระบวนการไปแล้ว สมัยก่อนใช่ไหมตอนกำลังไต่สวนไล่อะเรื่องที่ พูดซะเสียหมดเลยพูดซะเสียเส้นเสียเอ็นเสียทรงไปหมดเลยเอาไปเอามาเอาไปมาก็สุดท้ายก็ไปยอมรับ ยอมรับสภาพ ยอมรับผิดไปเห็นไหมแล้วสู้แล้วพูดสู้ไปดูเหมือนจะสู้ไงพูดไปพูดมา สู้สู้เต็มที่ เออบอกจะทำอย่างงู้นพูดแบบนี้จะเอาอย่างนี้ เออไม่ได้เจตนามั่งให้ นะ ให้ด้วยใจ เอ่อ อะไรเขาเรียกว่าใจ ปรารถนาเหรอ <laughs> เออ ให้ด้วยใจเสน่หาเออให้ด้วยใจเสน่หาเหรอเออนู้นไปเอาไปเอามาเอาไปมาสุดท้ายก็ไปยอมรับ เออไปไปยอมรับว่าผิดซะ <laughs> แล้วแล้วพูดทำไมวะ <laughs> ไปพูดทำไมว่าจะสู้แบบนู้นสู้แบบนี้ สู้ไปสู้มาก็สุดท้ายก็ไปรับสารภาพจบเลย โอ้ยไม่มีประโยชน์อ่ะเออแล้วก็อยู่เฉยๆแล้วก็สุดท้ายก็ไปยอมรับซะก็จบแล้วไม่เห็นจะต้องไปพูดเลย เออพูดดูเหมือนจะสู้เต็มที่ที่ไหนได้ เออขึ้นไปถึงไปคารวะเลยฮ่องเต้เลย <laughs> เออ จบเลย เอฟ ซี แล้วไปไม่รอดเลยเออเห็นไหม ใช่ครับผมนะครับ ลมเปลี่ยนทิศนะเออ นั่นน่ะสินะครับ เอฟ ซี นั่นแหละ อืม ไม่เข้าใจเขานะแอดแอดงงเขาเหมือนกันน่ะเออองงงเขาคืองงเขา วิถีของเขาเนี่ยมันคนละเรื่องเออวิถีทางของเขามันคนละอย่าง เราไม่เข้าใจเออ วิญญาณกดให้นาง ให้นางออกมาดิ้นใช่ไหม นั่นน่ะสินะครับ ดิ้นกบเกลื่อนล่ะ กบยังไงก็ไม่ได้แล้วเพราะเขายอมรับไปแล้วไงโอ๊ตเชียงใหม่เขายอมรับแล้วอันนั้นน่ะเคสแรกเนี่ยเขายอมรับผิดไปแล้ว เออเขายอมรับผิดแล้ว ก็ก็ไม่ได้สู้อะไรก็ยอมรับมันก็ เขายอมรับแล้วไง เออแค่นั้นเอง แต่เขาจะไปสู้เรื่องแพ่งน่ะความเสียหายเนี่ยเขาจะไม่ไม่ยอมว่าจะเสียเยอะเขาว่างั้นก็ไปสู้กันตรงนั้น อ่ะก็ไม่เกี่ยวแล้วก็คือยังไงคุณก็ผิดเพราะว่าคุณยอมรับไปแล้วไงก็คือผิด ตอนแรกดูเหมือนจะสู้เต็มที่เลย โอ้ฟิตซ้อมมาเป็นเดือนเป็นเดือนหลายเดือนเลยฟิตซ้อมมาเพื่อจะไปขึ้นชิงแชมป์อ่ะ <laughs> แต่พอขึ้นเวทีไปบอกว่ายอมแพ้เลยโอ้โหแม่งไม่ได้สู้เลยนะเออไม่ได้สู้เลยเสียหมดเลย แม่น้องไส้เนี่ยโอ้โหสปั้นมาเกือบตายเลยปั้นมาทุกอย่างเลยโอ้ย ไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรเลยเป็นแค่ผิดกฎระเบียบนะ เออ ไม่ได้ผิดอะไรเลยเขาว่างั้นแล้วเป็นไงอ่ะ อาญาเต็มเต็ม <laughs> อาญาเต็มเต็มเลยนะโอ้โหไม่ได้ผิดตรงไหนเลยเขาว่างั้นเห็นไหม ถ้าไปเชื่อคนพวกนี้น่ะแล้วคนพวกนี้ไปทำตามอย่างที่มันพูดน่ะติดคุกกันหมดนะจะบอกไว้เลยเอาจริงๆเออ เขาคิดว่าที่มันแนะนำเขาเนี่ย เออแนะนำเนี่ยเขาก็ไปพาไปทำแบบมันเนี่ย เออแบบมันที่มันพูดเนี่ยว่าไม่มีกฎอะไรเลยนะเออเขาก็จะทำตามพอทำตามแล้วเวลาโดนคดีมาเนี่ย ติดคุกอย่างเดียวเลย เยอะโดนเต็มเต็ม เห็นไหม เออ ใช่หัวเดียวกระเทียมลีบเลยใช่ไหม ไลฟ์สด เออนี่แหละ ขนาด คนที่มาด่าหน้าบ้าน เออมันยังไปบอกเขาเลยบอกโอ๊ยบอกเขาได้เลยนะไปบอกเขาหน่อยนะว่ามันไม่มีความผิดอะไรมากมาย ผิดเล็กน้อยเขาว่างั้น เออมันไม่เหมือนอยู่ในโซเชียลเขาว่างั้น ตะโกนด่าหน้าบ้านเนี่ยมันนิดหน่อยผิดเล็กๆเขาพูดอย่างนี้เลยไปบอกเขาด้วยนะ ไม่ต้องกลัวเขาว่างั้น เป็นไงล่ะ เออโดนไปเพียบเลยโดนไปผอมเลยอ่ะ <laughs> เออคุกไม่ติดหรอกแต่โดนไปเพียบเลยโดนไปผอมแห้งเลยอ่ะเออโดนกิวเลยอ่ะ แล้วให้เงินเขาไปช่วยเหลือเขาบ้างป่ะเออบอกว่า บอกว่าเขาไม่ผิดอะไรมากมายเออนะ เออ แหม เห็นฝั่งโน้นเขามีความสุขเหรอ ใช่ไหม หวังไอ้ซีสงสารใช่ไหมเออ เออนี่แหละคนเรามันก็อย่างว่าแหละนะ เอฟ ซี นะอืมเขาก็คิดไปได้เขาก็คิดวางแผนเล่นงานไปได้นู่นนี่นั่นน่ะแล้วพูดไปเพื่อเออ มันเหลือชิ้นดีใช่ไหม <coughs> ก็มันกลัวไม่มีคนร้ายเหรอมันเนี่ยที่เอาไปมาจะกลายเป็นคนร้ายซะเองนะ <laughs> เออจะกลายเป็นคนร้ายซะเองจะซวยเอา ใช่หาเรื่องพูดใช่ไหมคุณสิริพร อืม บอกเลยเนี่ยถึงศาลอุทธรณ์จะลง ใช่ไหม ถูกต้องครับผม มันไม่แน่ชัดสักอย่างหนึ่งนะ เอฟ ซี เอสบอกเลยเลยนะเอาจริงนะ ไม่มีอะไรที่มันเด่นชัดไม่มีอะไรที่มันมันพอจะบ่งชี้ไปได้เลยเออ คือหลายคนก็พูดทำนองเดียวกัน